ครับ สวัสดีครับ พี่เป็ดนะครับ สายัณห์ บุญอาจนะครับ วันนี้เรา มาคุยกันในหัวข้อที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ ยิง advertising ไปนะครับ แล้วก็มันจะต้องมีการ เขาเรียกว่า optimize เนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะ optimize ได้นะครับ เราต้องดูออกเนาะว่าเราต้องเห็น data ที่เข้ามาครับ แล้วเราจะเอามาปรับอย่างไรนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของเอาตัวที่เป็นข้อมูลของแต่ละแพลตฟอร์มครับมารวมกันนะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยตัวไหนที่ดีเนาะมันมีทั้งตัวกลุ่มที่เป็นแคมเปญนะครับ แล้วก็ตัวที่มันเป็น advertising นะครับในแต่ละตัวเนาะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูว่าเออเราเราเอ่อมีวิธีการในการที่จะ ดูแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ติดตามยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ทุกคนเห็นสไลด์ตามนี้เนาะก็คือ เวลาเราทำในเรื่องของการยิง ad นะครับมันควรจะมีตารางเนาะที่เป็นเรื่องของการติดตามผลการยิงนะครับ แล้วก็เป็นการรวมเพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยเรายิงหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Google Facebook หรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มที่เป็น TikTok เองนะครับหรือลักษณะของการยิงในช่องทางอื่นๆนะครับ ตารางนี้มันจะเป็นตารางในการรวมก็ ใช้ไอเดียอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือหนึ่งนะครับช่องบนเนาะก็จะเป็นในเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับต่อมาก็เป็น placement เพราะว่าสถานที่ในการลงในแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น Google เนี่ย มันมีทั้งตัวที่เป็น Search เองนะครับหรือเป็นในเรื่องของลักษณะ จี ดี เอ็น เนี่ยนะครับเราก็ใส่ข้อมูลไปเนาะอย่าง Facebook เองเนี่ยก็สามารถยิงปัจจุบันนี้ยิงเลือก short อ่า placement เฉพาะเจาะจงได้แล้วนะครับอย่างอย่างเช่นตัวอย่างเช่นถ้าเราจะยิงบนบนบน Reel อย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้หรือว่าในตัวที่เป็น Google เองอาจจะยิงใน Shorts อย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นก็เลือก placement ดังนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวอย่างว่าผมใส่เป็นช่องทางใหญ่ๆสองช่องทางก็คือ Google กับ Facebook แล้วกันนะ แล้วก็จะมี Objective นะครับก็คือการยิงในแต่ละครั้งในแต่ละ loop เนี่ยจุดประสงค์ในการยิงอาจจะไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนกัน เพราะว่าบางทีเรายิงใน loop แรกเนี่ยเราอาจจะต้องการคนที่เข้ามา landing page เยอะๆนะครับประมาณนั้น หรือว่าถ้าเกิดเรายิงแบบลักษณะของแชทอย่างเงี้ยนะครับโดยกลุ่มที่เราจะยิงแบบ remarketing เงี้ยนะครับอย่าง Facebook ที่ผมใส่ไปก็คือต้องการให้คนทักแชทมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องของ objective นะครับ ส่วน target ก็คือกลุ่มเป้าหมายที่เรายิงนะครับไม่ว่าจะถ้าเกิดเป็น Google อาจจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ search คำนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Facebook อาจจะเป็นกลุ่มที่ remarketing ก็คือเอาคนที่ เคยเข้าหน้าเว็บไซต์นะครับหน้าเฉพาะเจาะจงในแต่ละหน้าเนี่ยมายิงอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ status มัน run อยู่หรือว่ามันหยุดไปแล้วเนาะแล้วก็ period ในการงบที่ยิงนะครับตั้งงบประมาณไว้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็เงินที่ใช้จริงไปอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นตารางที่มันจะบอกว่าเราอาจจะตั้งงบไว้ที่ สี่หมื่น แต่ยิงจริงเนี่ยมันอาจจะแค่ สองหมื่นแปดพัน แต่ละช่องทางที่ใช้เงินไปอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ reach ก็คือเราสามารถเข้าถึงคนได้เท่าไหร่เนาะ ถ้าดูช่องบนเนี่ยเราจะมี reach frequency แล้วก็ impression นะครับจะเป็นลักษณะที่เปรียบเทียบกัน แต่ว่าถ้าเป็น Google เนี่ย ตัวที่เป็น frequency หรือความถี่ที่คนเห็นเนี่ยมันจะไม่มีเหมือนใน Facebook เพราะว่า Facebook เนี่ยเราจะยิงในลักษณะของ push ไปหานะครับเพราะนั้นเนี่ยเวลา push ไปหาเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของจำนวนครั้งที่คนคนหนึ่งจะเห็น อย่างเช่นในตัวในตารางเราจะเห็นว่า สองจุดสามแปด ก็คือคนหนึ่งเนี่ยอยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณสัก สอง ครั้งนะครับประมาณนั้น แต่ว่าเกิดเป็นกรณีที่เป็น Google เนี่ยมันเป็น Search เนาะดังนั้นเนี่ย Search เนี่ยก็คือโดยส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ได้วัดในเรื่องของการ push เพราะว่า Google จะเป็น key แบบ keyword นะครับ จะเป็นแบบ pull ก็คือดึงดูดคนเข้ามาจาก keyword ที่ลูกค้า search นะครับ แล้วก็ตัว impression กับ reach ก็คือ อถ้ากรณีที่เป็น Google อะครับ impression กับ reach เนี่ยเขาจะไม่ได้แยกจากกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย จะสังเกตเห็นว่า part ของการเห็น impression เนี่ยในตารางของหลังบ้าน Google นะครับ ก็จะบอกเลยว่า impression เท่าไหร่ แล้วก็คลิกเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้เป็น fill ไปเพราะว่ามันจะได้มองเห็นคล้ายๆกันนะครับ ตัวที่เป็น impression สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย แปดสิบเจ็ด นะครับ ของ Google เองมีคลิกอยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบห้าเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น impression ของตัวที่เป็น Facebook นะครับ อยู่ สองแสน กว่านะครับ แต่ว่าเข้าถึงได้จริงๆนะครับ อันนี้คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่ แต่เข้าถึงจริงๆประมาณ เก้าหมื่น แปดพันสี่สิบแปด นะครับ ดังนั้นเนี่ย ตัวคลิกอะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ เก้าพัน อ่าไม่ใช่ประมาณก็คือ เก้าพันสองร้อยสามสิบแปด นะครับ เวลาเราว่าเอาตัวคลิกมาเทียบกันนะครับ เพื่ออะไร เพราะว่า เราเข้าถึงได้เท่าไหร่นะครับ อ่า impression คือเห็นเท่าไหร่ เข้าถึงได้เท่าไหร่ แล้วก็มีอัตราการ อ่า มีการคลิกจำนวนเท่าไหร่ นั้นอันหนึ่งที่เราจะเห็นก็คืออัตราของต้นทุนต่อการคลิกนะครับ ก็คือ cost per click นะครับ อันนี้ก็คือจะ recap สั้นๆ ตรงที่ว่าเราจะรู้แล้วว่า หนึ่งคลิกเนี่ยเราจะเสียเงินเท่าไหร่ เราจะเทียบว่า Google เนี่ย ถ้าดูตามตารางมันก็จะคือ ห้าจุดเก้าสาม นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น cost per click ใน Facebook เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง บาทนะครับ อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของแพลตฟอร์ม แล้วก็ยังไม่ได้ละเอียดมากนะเนี่ยถ้าเกิดเรามีตัวที่เป็น หนึ่งในหนึ่งแพลตฟอร์ม มีหลายๆ ad เนี่ย เราจะเทียบได้ว่า cost per click อันไหนถูกกว่านะครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่า cost per click ถูกแล้วมันจะดีนะครับ ต้องพิจารณา เรื่องอะไรต่อนะครับ ก็คือผลที่เกิดขึ้นตารางสุดท้ายเนาะอย่างเช่น part ของโฆษณาหลายๆตัวเวลาเทียบกันต่อให้ cost per click ตัวที่มี cost per click ที่ถูกกว่า แต่ conversion ถ้ามันเกิดขึ้นนะครับ ก็คือวัดที่ conversion นะครับ conversion ก็คือถ้าเป็นกรณีที่เป็น purchase นะครับ purchase สมมุติว่า purchase สิบหก นะครับ สิบหก สิบหก อันเนี้ยมันก็จะเป็นกรณีที่เราเทียบว่า purchase ที่เยอะแล้วก็ cost per conversion นะครับที่ถูกก็จะเป็นตัวที่เป็นเรื่องที่ดีสำหรับการที่เราทำในเรื่องของ advertising นะครับแล้วมันจะมีตัวชี้วัดที่มันละเอียดมากกว่านี้ แต่ว่ามันเป็นตารางเปรียบเทียบนะครับดังนั้นเนี่ยให้เห็นไอเดียเนาะแล้วก็จะมีอีกอันนึงคือ click through rate ก็คืออัตราของการคลิกจริงนะครับ เช่นอัตราของการคลิกใน หนึ่งร้อย คนเนี่ยคลิกอยู่ที่ เจ็ด คนเนี่ยนะครับก็คืออยู่ที่ เจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเป็น Facebook เนี่ยคลิกอยู่ที่ประมาณ หกจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ดูผลเทียบกันนะครับว่าเออันนี้แชทเข้ามาที่ หนึ่งร้อยเก้า นะครับเข้าไป landing page ที่ ห้าพัน กว่านะครับท้ายที่สุดทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ ถ้าเราวัดเรื่องของผลนะครับอันนี้มันอาจจะวัดกันได้ไม่ชัดเจนมาก แต่เราพอจะเห็นภาพรวมนะครับ เช่นตัวอย่าง ถ้าเกิดเรามี ad โฆษณานะครับ โดยที่มีจุดประสงค์ที่มันใกล้เคียงกันอย่างเช่น ถ้าจุดประสงค์ในการที่เราต้องการก็คือมีการแชทเข้ามาใน Facebook นะครับ เทียบกันนะครับ ก็คือจุดประสงค์เดียวกัน อย่างเช่นแชทแบบที่เป็น Facebook แชทแบบที่เป็น Google แต่กดลิงก์ไปที่ ไลน์ เงี้ยนะครับ มันก็จะมีสามารถที่จะเทียบกันได้ว่าเราลงโฆษณาในแพลตฟอร์มไหนเนี่ยมันได้ conversion หรือผลในการที่แสดงผลดีกว่านะครับ หรือเช่นเดียวกันกับการที่เข้า landing page นะครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะให้คนเข้า landing page จำนวนเยอะอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมาเทียบได้ว่าเอ๊ะเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือแต่ละช่องทางเนี่ย เครื่องมือไหนทำให้คนเข้าไปที่ landing page เยอะที่สุดนะครับ นั่นหมายความว่าแต่ละ business แต่ละ product แต่ละ service เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน มันไม่สามารถกำหนดได้ตายตัวว่า funnel ในการที่จะให้คนที่เข้าเว็บไซต์เยอะที่สุด เข้าไป landing page เยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับบริบทของธุรกิจนั้นๆนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัว Product อีกเช่นกันนะครับ แล้วก็ค่อยไปเลือกแพลตฟอร์มที่ดีที่สุด ดังนั้น พวกนี้มันเป็นเหมือนกับลักษณะของวิทยาศาสตร์ก็คือเราต้อง test เนาะ test เสร็จปุ๊บเนี่ยตารางนี้มันจะช่วยให้เราสามารถที่จะเอามา optimize หรือปรับปรุงนะครับว่าถ้า loop แรกในการให้คนเห็นเยอะที่สุดควรจะใช้เครื่องมือนี้นะครับด้วย advertising ประมาณนี้ placement ประมาณนี้นะครับอันนี้เวลาเราทดลองไปเนี่ยแต่ละบริษัทแต่ละองค์กรหรือแต่ละทีมเนี่ยก็จะได้สูตรนะครับของตัวเองนะครับดังนั้นเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถ กำหนดได้เลยตั้งแต่แรกนะครับ เราต้องมีการยิง ad loop แรกไปก่อนนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเรามา optimize เราต้องเอา Data พวกนี้นะมากาง แล้วเราก็จะมาวางว่า loop ที่ สอง ถ้าเกิดเราจะยิงในกลุ่มคนที่จะเกิด remarketing remarketing แบบ Google ที่เป็น remarketing แบบตัวที่เป็นการกำหนด จี ดี เอ็น ในการที่ลูกค้าจะเห็นแบบ push กับการทำตัว Facebook remarketing แบบที่ยิง advertising ไปหาคนที่เคยเข้าหน้าเว็บไซต์เราแล้วแบบไหนดีกว่ากันนะครับแล้วก็มา test ว่า Creative ไหนดีกว่ากันอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือวิธีการทำตารางเพื่อจะเอาเอ่อ advertising ทุกช่องทางมาเทียบกันนะครับใน loop นั้นๆ เช่น week หนึ่งนะครับสอง week หรือ หนึ่ง เดือนในเดือนนั้น เพื่อจะวิเคราะห์ว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย loop ถัดไปเราจะ optimize ตรงไหนนะครับ เพื่อให้ได้ผลที่ดีที่สุดในงบประมาณที่ต่ำที่สุดนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้ตารางนะครับ แล้วก็ตารางข้างๆนะครับเป็น อาร์ โอ เอ เนาะก็คือ Return of Advertising นะครับ เช่นสุดท้ายปลายทางแล้วว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือยอดขายถูกไหมครับ เราก็เอารอบยอดขายโดยรวมของเราอะครับที่ได้มาในเดือนนั้นนะเราก็มาดูว่าเทียบกับงบประมาณที่เราใช้ไปเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เช่น อันเนี้ยเราได้งบได้เงินกลับมาจากการทำการตลาดอยู่ที่หกแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยสิบสอง บาทนะครับ เราใช้เงินไป สองหมื่นแปด สองหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ เทียบเป็นเราใช้ budget ไป สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะครับ ก็เราจะรู้แล้วว่าเรายิง ad ไปที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ มันครอบคลุมงบที่เราตั้งไว้หรือเปล่า เช่น เราตั้งงบไว้สำหรับการทำเรื่องของ Digital Marketing นะครับ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์หรือทุกช่องทางของการทำการตลาดออนไลน์อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แบ่งสำหรับการยิง ad ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือการคุมงบประมาณโดยรวมเพื่อจะ Optimize แล้วเราก็เอาค่าตัวนี้นะครับ ไปเทียบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างที่เห็นเนาะก็คือลักษณะของการที่จะ เเดี๋ยวผมย้อนนิดตรงนี้ให้นึงเนาะอ่ะถ้าเราเห็นนะครับ ตรงนี้เราก็จะเทียบกันสำหรับเเป็นเรื่องของการเทียบกันที่เป็นตารางทั้งหมดทั้งหมด สาม เดือนเนาะก็คืออันนี้เป็นไตรมาสที่หนึ่งนะครับสมมตินะครับ เราก็จะเห็นว่า reach ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือเราสามารถเข้าถึงผู้คนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือในแต่ละเดือนเนาะก็คือเดือน หนึ่ง เดือน สอง เดือน สามเนี่ยจำนวนที่เท่าไหร่นะครับเดือนแรกเนี่ยเข้าถึงที่ แปดหมื่นหกพันสามร้อยห้า นะครับ เดือนที่ สอง เข้าถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ เดือนที่สามเนี่ยเข้าถึงนะครับก็คือแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบแปด จะสังเกตว่าการเข้าถึงของทั้ง สาม เดือนเนี่ยเดือนที่สามเนี่ยสูงสุดเลยนะครับ แต่ว่ามาดูที่อัตราการคลิกที่เปรียบเทียบนะครับอัตราการคลิกเนี่ยเดือนที่หนึ่งเนี่ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ สองหมื่น อ่า สองพัน กว่านะครับ เดือนที่สองเนี่ย สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดือนที่สาม สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าอัตราการคลิกเนี่ย เวลาจำนวนที่เราเข้าถึงนะครับที่ ใหญ่ขึ้นหรือเยอะขึ้น อัตราของการคลิกจะต่ำลงนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการคลิกจะต่ำลงนะครับ แล้วก็มาดูอัตราของการขายของได้นะครับ ก็คือในเดือนแรกเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับ เดือนที่สอง แปดสิบสี่ เดือนที่สาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถ้าดูเปอร์เซ็นต์ของอัตรา conversion เนี่ย เดือนแรกเนี่ยสูงสุดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดือนที่สองเป็น ศูนย์จุดศูนย์หก เดือนที่สามเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ จะสังเกตเห็นว่าอ้าวอัตราของการเข้าถึงผู้คนเนี่ยได้อาจจะแคบกว่านะครับ แสดงว่าอาจจะตรงกว่า เพราะว่าอัตราของเกิด conversion ในการซื้อของเนี่ยนะครับ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือการเปรียบเทียบเพื่อเราจะได้เลือกว่าเดือนที่หนึ่ง เดือนที่สอง เดือนที่สามเนี่ยกลยุทธ์ไม่เหมือนกันนะครับ กลยุทธ์ในเดือนที่หนึ่งเนี่ย เข้าถึงผู้คนที่แคบกว่าแต่ตรงกว่านะครับ แบบสองกับแบบสามก็คือพยายามจะขยาย ให้ถึงผู้คนที่กว้างขึ้นนะครับ อัตราของการที่จะเกิด conversion เนี่ยก็จะต่ำลง แต่สังเกตเห็นว่าเดือนที่สามเนี่ยเราเข้าถึงผู้คนได้กว้างมากนะครับ แล้วก็อัตรา conversion ดีกว่าเดือนที่สองก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือการเทียบเพื่อวิเคราะห์ว่า ad แบบไหนดีกว่ากันแน่นอน เราอาจจะต้องขับกลับเข้าไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยมีการที่จะทำ advertising แต่ละช่องทางแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นเดือนที่หนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีการทำตัว advertising เฉพาะ Google แต่เดือนที่สามเนี่ยมันอาจจะมีการทำเรื่องของ Facebook ด้วย ซึ่ง Facebook สามารถเข้าถึงผู้คนแบบ push เนี่ยได้กว้างกว่า ดังนั้นเอาสองช่องทางมารวมกัน อัตราของการเข้าถึงมันก็เลยกว้างนะครับ เป็นต้นนะครับ แน่นอนสามตารางนี้เป็น performance ของการยิง advertising แต่ท้ายที่สุดตารางล่าง อาร์ โอ เอ นะครับ ก็คือสุดท้ายแล้วเราได้เงินเนี่ยกลับมาที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจะดูเนาะก็คือเดือนแรกเนี่ยได้เงินล้านสองนะครับ เดือนที่สองได้แปด แปดแสนนะครับ เดือนที่สามได้ล้านหนึ่งนะครับ อัตราของการใช้เงินนะครับ ก็คือ budget นะครับ เดือนแรก สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เดือนที่สอง สามจุดเจ็ด เดือนที่สาม สามจุดหนึ่ง นะครับ นั่นหมายความว่านะครับ เดือนที่ใช้ budget นะครับ น้อยที่สุดเนาะก็คือ เดือนที่สามนะครับ ใช้ไปสักประมาณ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามหมื่น กว่านะครับ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก นะครับ ได้มา หนึ่งล้าน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน นะครับ แต่เดือนที่หนึ่งเนี่ยได้มามากกว่าก็คือ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ มากกว่าเยอะพอสมควรก็คือเป็นแสนนะครับ ใช้งบต่างกันก็คือประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเดือนแรกเราใช้ไป สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เดือนนี้เดือนที่สามเราใช้ สามจุดหนึ่ง นั่นหมายความว่า เราอาจจะต้องเลือกว่าเราจะเข้าถึงแล้วก็ใช้กลยุทธ์แบบเดือนที่ หนึ่ง หรือแบบเดือนที่สามนะครับ เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยเราคงจะมาดูว่าสุดท้ายยอดขายมันอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ ยอดขายยิ่งเยอะนะครับ ก็ยิ่งมีผลที่ดีถูกไหมครับ แล้วก็ budget เนี่ยมันเป็น budget ที่ต่อให้ใช้เขาเรียกว่าอัตราของ budget เนี่ยที่สูงกว่าทั้ง สาม เดือน เพราะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราใช้ budget ที่สูงกว่านะครับ แต่เราได้ยอดขายที่สูงกว่าเช่นกันนะครับ แล้วถ้าเราตั้ง budget ไว้อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ในการทำโฆษณานะครับ แล้วเราเพิ่งจะใช้ไปแค่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าเรายังสามารถอัดโฆษณาแล้วก็สามารถขยายได้มากขึ้นนะครับ นี้เนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งบประมาณและนะครับว่าเราจะใช้ลักษณะแบบไหนเพื่อให้คุ้มค่านะครับการ return อ่า investment ไปแล้วคุ้มค่ามี return กลับมานะครับ อันนี้คือการวิเคราะห์ในแต่ละเดือนนะครับ ซึ่งแน่นอนเราคงต้องมาดูนะครับตารางนะครับ ที่เมื่อกี้บอกว่าอันนี้คือตารางในการเทียบของทุกช่องทางนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดเราจะดู ตารางของการยิงไปกลยุทธ์ในการยิงไปในเดือนที่หนึ่งเนี่ยสมมุติเรายิงไปแล้ว สาม เดือนเนี่ยเราจำไม่ได้หรอกว่าเดือนที่ หนึ่ง เราอะยิงอะไรไปบ้างนะครับ ดังนั้นตารางของการทำตารางการตามติดตามผลเนี่ยเลยสำคัญมากๆนะครับ ในการเรื่องของวิเคราะห์ แล้วก็เอามา optimize ในเดือนถัดๆไป อย่างเช่นอันนี้อาจจะสามารถที่จะเอาไป optimize ในเดือนที่ หก เดือนที่ เจ็ด เดือนที่ แปด โดยที่เราไม่ลืมว่าเราทำเรื่องอะไรไปบ้างนะครับ เราก็สามารถที่จะกลับมารีวิวนะครับว่าเรายิงรูปแบบลักษณะไหนนะครับ ข้อมูลมันก็จะเยอะนะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ย ของผมอาจจะมี สิบ หรือ ยี่สิบ ตัวในแคมเปญเดียวในใน Product เดียวเลยด้วยซ้ำนะครับ เราก็จะมาดูdetail แล้วเราก็จะจำได้ว่า อ๋อ โอเค เราจะหยิบท่อนไหนนะครับ channel ไหนไปใช้งานนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นเรื่องของการใช้ตาราง สอง แบบนี้นะครับ มาสำหรับการทำในเรื่องของ Optimize ใน loop ที่สอง loop ที่สาม loop ที่ สี่ เดือนที่ หนึ่ง เดือนที่ สอง เดือนที่ สาม เดือนที่ สี่ จนกระทั่งถึงสิ้นปีเนี่ย ไปปลายปีเราก็จะได้การทำ advertising ที่เรียกว่าคุ้มค่ากับเงินที่ลงไปนะโอเค ต่อมานะครับ ก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของตารางเนาะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยถ้าเกิดเป็นตารางหลังบ้านจะสังเกตเห็นว่า ถ้ากลับเข้าไปดูเนาะในการยิงตัวที่เป็น Facebook Ad เนี่ยทำไมข้อมูลนะครับมันไม่ได้โชว์นะครับ นี้เนี่ยเราจะทำแบบไหนที่จะให้โชว์part ของทั้ง cost per click ทั้ง impression นะครับทั้งอัตราการเข้าการเข้าถึง reach อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็วิธีการ setting นะครับไปที่หลังบ้านที่เป็น Facebook Ad Manager นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีขีดนะครับ แนวตั้ง สาม ขีดนะครับ ให้คลิกเข้าไปแล้วก็จะเข้าไปในส่วนของการที่จะ Optimize นะครับ Optimize ก็คือเราสามารถที่จะกำหนดนะครับ เป็นแบบปรับแต่งคอลัมน์เองได้ หลังจากนั้นเนี่ย จะเด้งไปที่หน้านี้นะครับ ก็คือกำหนดคอลัมน์เองนะครับ แล้วก็พิมพ์เนาะถ้าเกิดเราหาไม่เจอนะครับ มันจะอยู่ด้านข้างนะครับที่เป็นที่เป็นลักษณะของของ หมวดหมู่นะครับ ประสิทธิภาพการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการส่วนร่วมมีการมีส่วนร่วม conversion การตั้งค่าต่างอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดเราหาไม่เจอเราก็พิมพ์เอานะครับ เช่นเราจะหาคำว่า impression อย่างเงี้ยนะครับ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษจะโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็ติ๊กนะครับ เขาก็จะปรากฏอยู่ที่ฝั่งมุมที่เป็นขวาสุดนะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนได้เนาะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามลำดับแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดนะครับออกได้นะครับ ก็คือเอาออกนะครับ เพื่อจะ Optimize เป็นตารางในการดูของตัวเองนะครับ เช่นเดียวกันกับที่เป็น Google Ads นะครับ เราสามารถเข้าไปอยู่ใน part ของ Google Ads แล้วเราก็ไปที่กดที่ column นะครับ แล้วก็กด Custom เนาะ เขาก็จะพามาในเรื่องของการ setting นะครับ modify column for campaign ของเราเองนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ search หานะครับ ก็จะมีลักษณะเหมือนกันก็คือ impression คลิกนะครับ ตัว average cost per click นะครับ click through rate นะครับ ก็คืออัตราของการคลิกจริงนะครับ ก็จะมีค่าของ ซี ที เอ็ม ด้วยนะครับ ก็คืออัตราของการเข้าถึงเนาะที่ หนึ่งพัน คนเป็นต้นนะครับ หรือว่าตัวที่เป็นเขาเรียกว่า conversion นะครับ กับอัตราของ conversion นะครับ ก็คือต่อหนึ่ง conversion เนี่ยจะเสียเงินไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าเห็นตารางเนี้ยผมก็จะเรียง impression คลิกนะครับ average cost per click นะครับ ซี ที อาร์ นะครับ average cost นะครับ conversion นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกพวก search ที่เราได้มานะครับว่าเออเราตัวที่เป็นที่ loss ไปเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ search impression share ที่เราได้อยู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ setting column นะครับของตัวเองเนาะเพื่อจะสามารถที่จะดูค่าตามที่เราต้องการได้นะครับ ซึ่งอันนี้เราต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับสำหรับการที่จะดูค่าต่างๆให้ออกนะครับว่าค่าที่เรา ยิงนะครับมันมีค่าอะไรบ้างนะครับในการที่เราจะมาวิเคราะห์นะครับ ถ้าดูตามตารางจะเห็นว่าค่าพวกนี้มันสำคัญมากกับการที่เราจะเลือกดูนะครับในการที่เราจะเข้าถึงในกลุ่ม funnel ต่างๆ เช่นถ้าเกิดเป็น funnel บนเราอยากเข้าถึงผู้คนให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เราอาจจะต้องมาดูในเรื่องของการลักษณะของการเข้าถึงในอัตราของการเข้าถึงแบบถูกที่สุดนะครับ เช่นเข้าถึง หนึ่งพัน คนนะครับ อย่างเช่น ซี ที เอ็ม เนาะ cost ในการเข้าถึงเนี่ยพันคนเนี่ยแบบไหนถูกกว่ากันนะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะได้กลุ่มของเพจ Facebook นะครับที่ถูกกว่าก็เป็นได้ เราก็จะสามารถที่จะเพิ่มนะครับตัวตารางตรงนี้เทียบได้นะครับ อาจจะมี ตารางเพิ่มเข้ามาได้ แล้วก็เปรียบเทียบทั้งหมดทั้งมวลนะครับ loop ที่สองมันอาจจะกลายเป็น click through rate แทนอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในเรื่องของการประยุกต์ใช้ตารางต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คร่าวๆนะครับของการที่จะทำในเรื่องของการทำ optimize นะครับ การทำตารางนะครับ เพื่อจะวิเคราะห์ในการยิง ad ทุกช่องทาง แล้วก็มา optimize ต่อนะครับ ก็หวังจะเป็นหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการทำเรื่องของตารางพวกนี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ